ครับต่อกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ มีคำสั่งให้สส ธัญวารินพ้นสมาชิก สภาพการเป็นสสนั้นพรรคก้าวไกลถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเกินคาดแต่อย่างใดเพราะในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ คุณภูเบศรอดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ที่สกลนคร ทั้งๆที่ทำบริษัทก่อสร้างก็ไม่สามารถ ลงสมัครสสได้เพราะเรื่องของหุ้นสื่อ ต่อมาก็เป็นคุณธนาธรแล้วต่อมาก็เป็นสส ธัญวาริน สำหรับความในใจของผมในฐานะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เพื่อน ของคุณธัญวาริน วันนี้ผมรู้สึก ภูมิใจ และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับสสธัญวารินบนเส้นทางทางการเมืองครั้งนี้สสธัญวารินคือคนที่ต่อสู้กับทัศนคติลบ และกำแพงต่างๆในสังคมไทยเพื่อพิสูจน์ให้ ทั้งประเทศไทยเห็นว่าเขาจะเป็นสส กระเทยคนแรกของประเทศไทย และเขาก็ได้ต่อสู้ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของสิทธิ แอล จี บี ที คิว เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมการเมืองเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียนซึ่งผมในฐานะเพื่อนสสตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่จนกระทั่งมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีโอกาสทำงานร่วมกับสสธัญวารินอย่างใกล้ชิด บางครั้งในเรื่องของการเมืองนั้นมีคนเคยบอกไว้ว่าการเดินทาง สำคัญกว่าจุดหมายปลายทาง ผมเชื่อว่าตลอดเวลาที่สสธัญวารินได้อยู่บนถนนการเมืองนั้น ท่านได้พิสูจน์หลายๆอย่างในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ถึงแม้ว่าวันนี้สสธัญวารินจะพ้นสมาชิกสภาพความเป็นสสไปแล้วแต่เขาได้เป็นสัญลักษณ์ เขาได้เป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่ในการเมืองไทยครับแต่ว่าในสังคมไทยด้วย ว่าไม่ว่าใคร ที่จะถูกกดทับมากน้อยแค่ไหนถ้าต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อและมีอุดมการณ์ก็สามารถ ไปสู่ความฝันนั้นได้ผมยังจำได้ว่าเคยมีน้องๆนิสิตนักศึกษา ใน การ ชุมนุมเคยพูดว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรี กระเทยคนแรก ของประเทศไทย ผมเชื่อว่านั่นคือ ผลงาน ที่เป็นที่ประจักษ์ และจะปฏิเสธไม่ได้ว่าสสธัญวารินมีส่วน ที่ทำให้สังคมไทยนั้นเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับอีก ถึงแม้ว่าสสธัญวารินจะไม่ได้เป็น สส ในเชิงนิตินัยแล้วแต่ในหัวใจของพวกเรา พรรคก้าวไกลเขายังเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรอยู่เสมอและพวกเราที่เหลืออีกห้าสิบสามคน จะต่อสู้ จะผลักดันกฎหมาย จะอภิปรายในสิ่งที่สสธัญวาริน ได้เริ่มไว้ถึงแม้ว่าพวกเราทั้งห้าสิบสี่คน จะไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันแต่พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน และที่แห่งนี้จะมีที่พิเศษสำหรับสสธัญวารินเสมอไปครับขอบคุณครับ
สำหรับ